สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซียนบอลบอลเต็งเหมือนเคยนะครับผมในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 9 พฤศจิกายนนะฮะเดี๋ยวไปเช็คผลวันอังคารเมื่อคืนกันหน่อยดีกว่าฮะว่าผลงานของเซียนบอลเป็นยังไงกันบ้างนะ บินแรกเนี่ยโวบวกดับบุญผมให้อยู่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับปรากฏว่าโวบวกชนะ 2-0 ครับอันนี้กลายเป็นสกอร์ต่ำนะครับคู่นี้เสียนะฮะคู่ที่ 2 นี่ให้อยู่ต่อนาโปลีราคา 2 ลูกนะครับนาโปลีชนะ 2-0 อันนี้เจ้านะครับยกกันไป คู่ที่ 3 นี่อยู่ต่อบาเยิร์น2ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับพี่เสือเราชนะไป 6-1 อันนี้กินเต็มนะฮะคู่ที่ 4 นี้ให้อยู่รองโบคุ้มราคาครึ่งลูกนะโบคุ้มเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับคู่นี้กินเต็มนะครับ คู่ที่ 5 ครับสตุตการ์ดกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินผมให้ไป 2 บินนะให้อยู่ต่อสตุตการ์ดราคาครึ่งลูกและอยู่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับปรากฏว่าสตุตการ์ดชนะ 2-1 นะครับก็กินเต็มราคาครึ่งลูกแล้วก็กินครึ่งหนึ่งนะครับราคาสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่ต่อมานะครับให้อยู่ต่อเอซีมิลาน 1 ลูกนะครับปรากฏจบ 0-0 นะอันนี้เสียนะครับและคู่สุดท้ายครับอยู่รองโอซาซูน่าครับราคาลูกควบลูกครึ่งนะฮะปรากฏว่าโอซาซูน่าแพ้บาซ่า 1-2 นะเฉือนๆอันนี้ก็กินครึ่งหนึ่งนะครับสรุปว่าเมื่อคืนเนี่ยให้ไปทั้งหมดนะครับ8บินด้วยกันนะบวก 5 บินเจ้า 1 บินแล้วก็เสีย 2 บินนะครับก็โดยรวมผมว่าก็ยังบวกนะ นะโอเคเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าวันนี้จะผลงานเป็นยังไงนะครับวันนี้จะเป็นหนักๆเหมือนเดิมครับ7คู่นะฮะคือตัวเซนบูมเองอยากจะให้หลายๆคู่หน่อยเพื่อให้มันมีตัวเลือกสำหรับทุกท่านนะครับผมบางคนอาจจะชอบตัวนี้ไม่ชอบตัวนั้นอะไรเงี้ยอาจจะได้มีตัวเลือกเยอะหน่อยนะคู่แรกนะครับผมเป็นคู่เอกของเราเลยนะครับประจำค่ำคืนนี้คือตี 3ตรงแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับเชลซีแล้วก็อีก4คู่ต่อมาตี 2:45 หมดเลยนะครับผมอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอไบรตันฟอเรสต์เปิดบ้านเจอสเปอร์นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซวูลแฮมตันเปิดบ้านเจอลีดส์ยูไนเต็ดครับกระโดดไปตี 3ตรงอีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอไดบี้เคาน์ตี้ทั้งหมดนี้คือฟุตบอลคาราบาวครับนะฟุตบอลลีกครับของอังกฤษนะครับและห้อยมาอีก1คู่ต่อตี 3:30ครับฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนเรอัลมายอร์กาเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะฮะวันนี้เนี่ยอาจจะข้อมูลน้อยไปสักนิดนึงครับเนื่องจากว่า line up ผู้เล่นเนี่ยมันไม่สามารถจะคาดการณ์ได้เลยนะคือฟุตบอลถ้วยเล็ก ลีกคัพเนี่ยมันส่วนใหญ่จะใช้ชุดสำรองลงกันนะครับอาจจะคาดการณ์ลำบากนิดนึงเพราะนั้นผมจะเน้นในเรื่องของ ตัวเลขสถิติต่างๆนะครับผมตัดเรื่อง line up ทิ้งนะโอเคไหมเรามาดูฟอร์มคร่าวๆช่วงหลังๆแล้วก็มาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังทัศนะของเซียนบูมพร้อมๆกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมเป็นคู่เอกประจำค่ำคืนนี้เลยนะฮะในศึกฟุตบอลลีกคัพของอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีเวลาตี 3ตรงโดยฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้เนี่ยเป็นอดีตแชมป์รายการนี้เมื่อปีฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ครับหรือเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วขณะที่เชลซีทีมเยือนครับพวกเขาเป็นรองแชมป์รายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็แพ้ลิเวอร์พูลไป0-1 ซึ่งถ้าเกิดดูผลงานของทั้ง 2 ทีมเปรียบเทียบกันแล้วนะครับตอนนี้แมนซิตี้ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆ 3 นัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะรวดนะครับผมและไร้พ่ายมา 5 นัดติดต่อกันแล้วจากผลงานชนะ 4 เสมอ 1 โดยในฤดูกาลนี้พวกเขาเพิ่งจะแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการแพ้ต่อลิเวอร์พูลในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป0-1 ที่แอนฟิลด์อันนี้ไม่นับนัดที่เจอกันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเปิดฤดูกาลนะฮะแต่ถ้าเกิดจะนับแค่เฉพาะผลงานเกมเหย้าในบ้านอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยฤดูกาลนี้พวกเขาชนะรวดกับทุกทีมในทุกรายการเลยก็ต้องบอกว่าผลงานในบ้านของแมนซิตี้เนี่ยโคตรดีมากๆครับผมเป็นทีมที่แกร่งมากๆเวลาเล่นในอิติฮัดสเตเดียมแห่งนี้ขณะที่ผลงานของเชลซีครับช่วงนี้ถือว่าผีเข้าผีออกครับล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็แพ้ต่ออาร์เซนอลไป0-1 ในฟุตบอลลีกนะครับ3นัดหลังสุดนี้แพ้ไป2นะชนะไป1ก็คือชนะซาเกรบใน UCL ซึ่งจริงๆมันจะมีช่วงที่พวกเขาเนี่ยผลงานดีครับผมแล้วก็อยู่ดีๆก็เริ่มมา drop นะในช่วง 2-3 นัดหลังนะครับคือต้องบอกว่านับตั้งแต่ที่เกรแฮมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมเนี่ยผลงานออกแนวแบบโอ้ดีมากเลยล่ะพวกเขาไร้พ่ายมา8นัดนะครับแต่ว่า 2-3 นัดหลังนี่ก็เริ่มมีเป๋ๆเห็นเหมือนกันนะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดที่บุกไปแพ้ไบรตัน1-4 เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนะทำให้อะไรๆมันดูแบบแหมตกลงนี่เกรแฮมพอตเตอร์นี่จะไหวหรือเปล่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชลซีฤดูกาลนี้เกมเยือนอาจจะไม่ค่อยดีซะด้วยนะครับพวกเขาแพ้ไปหลายนัดแล้วนะประมาณสัก 4 5 6 เกมได้แล้วนะฮะถ้าเกิดรวมในทุกรายการจริงๆถ้านับแค่เฉพาะเกมเยือนแล้วเวลาแพ้ทีมักจะแพ้เยอะด้วยครับไม่ใช่แพ้น้อยๆโดยเฉพาะความพร้อมของทีมเองวันนี้ทางฝั่งสิงห์สำอางก็ยังคงไม่มีผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างเกป้าครับเบนชีเวลเวสลีย์โฟฟาน่าริชเจมส์เอ็งโกโลกองเต้ผู้นี้ยังเจ็บอยู่ทั้งสิ้นนะครับส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยตัวเจ็บเนี่ยยังเป็นเซตเดิม2ตัวเดิมคือจาวกานเซโลแล้วก็คายวอลเกอร์คือถ้านับถึงสภาพทีมอย่างเดียวแมนซิตี้เนี่ยดูดีกว่าแน่ๆแต่ทว่ารายการ EFL ครับหรือว่าลีกคัพของอังกฤษเนี่ยปกติแมนซิตี้จะไม่ใช้ชุดใหญ่เล่นนะครับพวกเขาจะใช้ชุดผสมเล่นอย่างตัวที่ไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากมายอะไรนะครับก็คือตัวพวกแบบชุดสำรองรวมถึงนักเตะเยาวชนเนี่ยจะได้มีโอกาสมาโชว์ฝีเท้าในรายการนี้บ่อยหน่อยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าโคพาเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนาธานอาเก้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ ลงเล่นเยอะหน่อยนะครับผมก็คือเอาไปว่าเป๊ปเนี่ยจะพยายามพักตัวผู้เล่นตัวหลักแหละเพราะว่ากรำศึกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฟุตบอลโลกก็ใกล้จะเตะแล้วด้วยซึ่งในทางเดียวกันเนี่ยเชลซีเองก็พักตัวหลักพอสมควรเหมือนกันนะโดยปกติรายการนี้เนี่ยพวกเขาก็จะให้โอกาสเด็กนะฮะลงมาเล่นกันหลายตัวเช่นกันครับซึ่งถ้าเอาตรงๆนะฮะตัวสำรองแมนซิตี้เนี่ยยังดูดีกว่าเชลซีพอสมควรเลยทีเดียวแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับคือยังไงซะสไตล์เป๊ปเอาทุกถ้วยอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นกันสักหน่อยเพื่อความเหมาะสมวันนี้เล่นในรังเหย้าของตัวเองครับอัตราต่อรองเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งคงมีเสียวๆนะฮะคือถ้าเกิดอ่านว่าแมนซิตี้ชนะแน่ๆซึ่งเซียนบอมเองก็อ่านว่าพวกเขาชนะแหละแต่ว่ามันจะชนะเกินแต้มต่อหรือเปล่าที่สิเชลซีเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่ากระจอกง่อยอะไรขนาดนั้นนะผมว่าแมนซิตี้ถ้าเกิดจะชนะก็คงทำได้แค่เพียงเฉือนๆเท่านั้นถึงแม้ว่าอะไหล่ของพวกเขานักเตะตัวสำรองพวกเขาที่ลงสนามเนี่ยจะดูดีกว่าก็ตามเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอวัดใจทีมเยือนเชลซีดีกว่านะครับในราคาลูกควบลูกครึ่งนะย้ำนะคือผมมองว่าแมนซิตี้ชนะแหละแต่น่าจะชนะไม่ขาดนะครับแล้วก็โอกาสเสมอก็พอจะมีเช่นกันนะฮะวันนี้จัดไปครับผมรองเชลซีทีมเยือนราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ถัดมาเราไปกันที่ลอนดอนฮะเวลา 02:45 น.อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับไบรตันครับผมโดยฟอร์มช่วงหลังของอาร์เซนอล3นัดหลังสุดพวกเขายอดเยี่ยมมากๆชนะรวดทั้ง3นัดครับแบบไม่เสียประตูเลยเก็บคลีนชีทได้ทุกนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปกดเชลซีมา1-0นะฮะถือว่าระบบเกมโดยรวมอาร์เซนอลเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆไบรตันเองเนี่ยอาจจะมีช่วงเป๋ๆไปบ้างแต่2นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดเช่นกันนะครับแถมเป็นการชนะเชลซีอีกด้วยนัดหนึ่งครับและล่าสุดก็บุกไปเอาชนะวูลแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์มาได้3-2แต่ถ้าว่าผลงานการเล่นเกมเยือนของไบรตันเนี่ยฤดูกาลนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะโดยเฉพาะช่วงหลังๆนะคือช่วงแรกๆเนี่ยโอเคเลยใช้ได้เลยแต่ว่าช่วงหลังๆครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเพิ่งจะชนะนัดล่าสุดที่บุกไปชนะวูฟ3-2 เท่านั้นนะ4นัดย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านั้นแพ้ซะ3เสมอ1นะครับซึ่งมันน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าอาร์เซนอลฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเล่นเกมในบ้านเนี่ยชนะแทบจะทุกนัดนะครับมีไปสะดุดแพ้เบรนท์ฟอร์ดแค่นัดเดียวเท่านั้น1-2 โดยสภาพทีมวันนี้ทั้ง2ทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับไบรตันไม่มีแค่ยาคอบโมเดอร์ที่เจ็บขณะที่อาร์เซนอลจะไม่มีโทมิยาสึกับสมิธโรนะฮะที่เจ็บอยู่เช่นกันโดยรวมถือว่าตัวจริงเนี่ยพร้อมลงสนามได้แทบจะทุกตำแหน่งเลยแต่ก็อย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะครับก็คงเป็นชุดผสมนะโดยเฉพาะอาร์เซนอลนโยบายชัดเจนมากๆครับรายการนี้เนี่ยจะเน้นนักเตะเยาวชนเป็นหลักอยู่แล้วขณะที่ไบรตันเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีการผสมผสานกันบ้างครับแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะจัดตัวจริงเนี่ยลงเยอะกว่าทางฝั่งอาร์เซนอลแน่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายของอาร์เซนอลนะครับแต่ถึงกระนั้นเองก็ตามเนี่ยคืออาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาก็เป็นช่วงที่กำลังฟอร์มขึ้นหม้อนะฮะแล้วก็ บรรยากาศในห้องแต่งตัวบรรยากาศของทีมตอนนี้ค่อนข้างจะดีครับนักเตะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากฮะโดยเฉพาะทางด้านของกาเบรียล มากัลเญสเนี่ยโอ้โหเล่นโคตรดีเลยตัดบอลดีมากเกมรับดุดันเหนียวแน่นจริงๆครับคือถ้าไบรตันใช้ชุดใหญ่ลงเนี่ยผมว่าอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะกับอาร์เซนอลชุดที่จะใช้ลงเล่นลีกคัพนะแต่พอดีว่า ทางฝั่งไบรตันเองก็คงจะเป็นชุดผสมลงเหมือนกันนะครับตัวหลักก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงเต็มหรือเปล่าหรืออาจจะมาลงในช่วงครึ่งหลังนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านผมก็ยังมองว่าพวกเขายังดูเหนือกว่าอยู่ดีนะครับระบบทีมของพวกเขาค่อนข้างจะดีอยู่แล้ววันนี้อัตราต่อรองเปิดมาที่ครึ่งควบลูกผมดูแล้วอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่าครับ1ลูกผมว่าน่าจะทำได้ฮะน่าจะจบใน90นาทีไม่น่าจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับเล่นในบ้านด้วยนะวันนี้วัดใจครับเชื่อใจอาร์เซนอลนะฮะน่าจะเฉือนเอาชนะไบรตันไปได้เป็นอย่างน้อยนะครับให้อยู่ต่ออาร์เซนอลราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ถัดมาเตะพร้อมกันครับตี 2:45 นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะโดยฟอร์มช่วงหลังครับฟอเรสต์จริงๆไม่ต้องสืบนะคือพวกเขาก็จมบ๊วยของลีกพรีเมียร์ลีกอยู่ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นผลงานไม่ดีแน่นอนโดยฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งจะชนะในลีกเป็นแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม1-0 แล้วก็อีก1นัดสุดเซอร์ไพรส์นะฮะเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาที่ผ่านมาเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0 นอกนั้นนี่โอ้โหฟอร์มนี่ปร้ามากๆครับแล้วนัดไหนที่พวกเขาแพ้นี่คือโดนยิงเยอะมากๆนะเสียประตูง่ายมากๆขณะที่ทางฝั่งสเปอร์ของคอนเต้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าฟอร์มดีอะไรมากมายนั่นในช่วง 5-6 นัดหลังสุดแพ้ไปซะ3นะฮะชนะแค่2เสมอ1แต่อย่างน้อยทรงบอลโดยรวมเนี่ยมันยังดูโอเคกว่ามากๆนะนัดล่าสุดแพ้จริงครับแต่คือพวกเขาแพ้ลิเวอร์พูล1-2ไงมันก็เป็นการแพ้ทีมใหญ่นะดูแล้วไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับอีก2นัดที่เหลือที่แพ้ในช่วงประมาณ 5-6 นัดหลังก็คือเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลที่ฟอร์มกำลังมาดีนะแล้วก็บุกไปแพ้แมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดนอกนั้นครับการที่พวกเขาต้องเจอทีมที่มีอันดับต่ำกว่าค่อนข้างมากๆเนี่ยสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้อยู่เสมอเลยอีกทั้งเกมเยือนของพวกเขาผลงานถือว่าโอเคนะครับผม5นัดหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น2นัดหลังสุดในการเล่นเกมเยือนชนะรวดอีกต่างหากนะครับโดยเป็นการบุกไปชนะบอร์นมัธ 3-2 ในพรีเมียร์ลีกและบุกไปชนะมักเซ 2-1 ใน UCL ล่าสุดนะฮะขณะที่ฟอเรสต์ผลงานในบ้านนี่5นัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นแพ้ไปซะ3ครับก็คือชนะลิเวอร์พูลนั่นแหละอารมณ์เหมือนดูแล้วฟุกๆด้วยซ้ำไปอันนี้ในความรู้สึกผมนะอันนี้ไม่ได้เอียงมาทางแฟนเดอะคอปนะแต่ผมว่ามันเป็นเหมือนอุบัติเหตุของฟุตบอลซะมากกว่าส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ฟอเรสต์ก็ยังไม่มีแจ็คโคแบ็กนะครับเนียกาเต้โอมาริชาร์ดนะฮะรวมไปถึง ทางด้านของแฮร์รี่ทอฟโฟโลด้วยคือตัวเจ็บเยอะอยู่เหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะเสริมทัพเยอะแต่ตัวเจ็บก็ถือว่าไม่น้อยส่วนสเปอร์เนี่ยโดยรวมถือว่าโอเคครับแต่ว่าไอตัวที่ขาดไปก็เกมแดนหน้าน่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะกับเกมรุกอย่างริชาร์ลิซอนก็ยังเจ็บอยู่ครับรวมไปถึงซองเฮืองมินก็มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันขณะที่แผงหลังคริสเตียนโรเมโรก็ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้ออยู่นะครับนัดนี้ยังลงไม่ได้แต่ว่ายังดีหน่อยนะครับเพราะว่าในรายของแฮร์รี่เคนเนี่ยสภาพร่างกายยังฟิตสมบูรณ์ดีรวมไปถึงการกลับมาของลูคัสมูล่าอีกด้วยนะครับทำให้แผงเกมรุกของพวกเขาเนี่ยมี choice ค่อนข้างจะโอเคหน่อยนะถึงแม้ว่าซองเฮมินกับริชาร์ลิสันจะเจ็บพร้อมกันก็ตามซึ่งณวินาทีนี้ครับผมพูดตรงๆเลยว่าฟอเรสต์เนี่ยคงต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการดิ้นรนหนีการตกชั้นซะมากกว่าถ้วยนี้น่าจะต้องทิ้งครับหรือไม่ก็อาจจะเอาเป็นแมตช์เอาไว้สำหรับซ้อมนะฮะคงไม่ได้จริงจังอะไรมากมายแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ FA ครับนะขณะที่สเปอร์เองครับผมพวกเขาไร้ trophy มายาวนานเป็น10 ปีแล้วผมว่าถ้วยเนี้ยดูแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่พวกเขามีโอกาสที่จะคว้าไปได้มากที่สุดครับดูแล้วอยากจะได้สัก trophy หนึ่งให้กับแฟนบอล ทีมตาไก่เนี่ยได้ชื่นใจกันสักหน่อยผมเชื่อว่าคอนเต้เอานะถ้วยนี้แต่อาจจะแบบรอบแรกๆอาจจะแบบเป็นชุดผสมนิดนึงหลังๆอาจจะใส่ตัวจริงจัดเต็มไปนะครับวันนี้เองเนี่ยอัตราต่อรองของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับพวกเขาเนี่ยบุกมาต่อครึ่งลูกนะผมว่าได้อยู่นะ 1-0 น่าจะทำได้ครับลูกเดียวก็กินเต็มละถ้าเทียบกับสถานการณ์ตอนนี้ฟอเรสต์ผมเดาไว้เลยว่าไม่น่าจะเอาถ้วยนี้น่าจะทิ้งนะครับในขณะที่สเปอร์ต้องเอาแหละอาจจะเอาไม่เอาไม่รู้แหละแต่ว่าดูแล้วน่าจะเอานะฮะก็วันนี้วัดใจสเปอร์ทีมเยือนราคาครึ่งลูกแล้วกันครับเชื่อว่าบุกมาเอาชนะได้นะฮะ ถัดมาครับเตะตี 2:45 เช่นกันนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะฮะโดยผลงานนิวคาสเซิลช่วงหลังถือว่าโคตรยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆพวกเขาเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะกันมาต่อเนื่องเลยนะฮะ4นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วก็เกมรับถือว่าเหนียวแน่นมากๆนะครับคือเสียประตูน้อยมากๆเลยคือจริงๆนัดหลังสุดที่พวกเขาเสียประตูเกิน2ลูกนี่ต้องย้อนกลับไปไกลถึงวันที่1กันยายนเลยทีเดียวนะครับที่พวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มา1-2 ถือว่าเหนียวแน่นมากๆนะนิวคาสเซิลผมพูดเลยน่ากลัวมากๆขณะที่พาเลซเนี่ยช่วงหลังๆก็อาจดีขึ้นเล็กๆนะ2นัดหลังสุดพวกเขาชนะนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะซาแธมป์ตัน 1-0 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยบุกไปแซงเวสต์แฮมมาได้2-1 มีช่วงหนึ่งที่พวกเขาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะวน loop กลับมาดีบ้างแย่บ้างดีบ้างแย่บ้างอยู่อย่างนี้นะเพราะว่าพาเลซเป็นทีมงานตารางเนี่ยอาจจะเล่นดีวันไหนเล่นดีคือเล่นดีไปเลยวันไหนเล่นแย่ก็คือไม่ไหวเลยนะครับโดยฤดูกาลก่อนเจอกัน2นัดเป็นนิวคาสเซิลที่ทำได้ดีกว่าครับเกมในบ้านพวกเขาเอาชนะไป1-0 ส่วนเกมเยือนเนี่ยบุกไปเสมอมาได้1-1 ขณะที่ฤดูกาลนี้เจอกันแล้วนัดหนึ่งครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะที่เซนต์เจมส์ปาร์คแห่งนี้แหละ นิวคาสเซิลเนี่ยทำได้เป็นแค่เสมอกับพาเลซไป0-0ครับในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ณตอนนั้นนะเมื่อเดือนกันยายนนิวคาสเซิลตัวเจ็บเยอะมหาศาลมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวผู้เล่นหลายตัวเริ่มกลับมาลงสนามกันได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นพวกคีรันทริปเปียอเล็กแซงแม็กซิแมงอะไรพวกนี้นะครับตัวเจ็บก็ยังมีแหละแมตต์ลิชชี่เอมิลคราฟอเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะรวมไปถึงพอลดัมเมดแต่ผมว่าไม่ค่อยมีผลกับทีมเท่าไหร่ครับขณะที่ทางฝั่งของพาเลซตัวเจ็บก็เซตเดิมๆครับแจ็คบัตแลนด์เจแม็กอาเธอร์นะฮะแล้วก็คริสริชาร์ดนะครับนอกนั้นก็โอเคนะอย่างแผงหน้าอย่างพวกจอร์แดนอายิวพวกออสเน่เอดูอาอะไรพวกนี้มิเคลโอลิเซ่พร้อมลงสนามได้หมดนะฮะพวกนี้รวมไปถึงทางด้านของ วิลเฟรซาฮาอะไรพวกนี้พวกตัวจี๊ดๆนะ ทางฝั่งพาเลซเขาจะแบบมีตัวจี๊ดเยอะอยู่แล้วในแดนหน้าไอ้พวกนี้พร้อมลงสนามได้หมดนะแต่อยู่ที่ว่าจะเอาลงหรือเปล่าเท่านั้นเองนิวคาสเซิลช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังได้จิตได้ใจนะครับกำลังจิตกำลังใจดีฟอร์มการเล่นดีแล้วก็ดูแล้วเนี่ยคือการเข้ามาเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนซาอุเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจนนิดนึงครับซึ่งถ้าจะไปเอาจริงเอาจังกับทางพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยคือบอกตรงมันสู้กับแมนซิตี้กับพวกทีมใหญ่ๆยากนะมันไม่สามารถยืนระยะได้นานขนาดนั้นสิ่งที่จะเอามาให้พอชื่นใจได้ก็คงเป็นฟุตบอลถ้วยครับซึ่งก็คงจะเป็นลีกครับที่ทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเอากันสักเท่าไหร่ โจทย์ของนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ผมว่าคงอยากได้สัก trophy หนึ่งแหละอย่างลีกคัพแล้วก็ขอเอาโควต้าไปยุโรปให้ได้นะไม่ว่าจะยูโรปาลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามแต่เพราะงั้นวันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลน่าจะเอาจริงครับไม่น่าจะอ่อนข้อสักเท่าไหร่วันนี้เล่นในบ้านเปิดมาต่อครึ่งควบลูกนะครับ 1-0 ก็ได้ครึ่งหนึ่งละพาเลซผมว่านัดนี้น่าจะปล่อยน่าจะใส่เกียร์ว่างครับนิวคาสเซิลน่าจะชนะใน90นาทีได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับคู่นี้ให้ต่อนิวคาสเซิลราคาครึ่งควบลูกนะฮะ ถัดมาตี 2:45 เหมือนเดิมครับวูลแฮมตันวันเดอเรอร์เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะโดยถ้าพูดถึงฟอร์มของวูฟช่วงหลังๆถือว่าประสบมากๆนะ4นัดหลังสุดพวกเขาแพ้3เสมอ1ไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ในช่วง8นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปซะ6นะฮะชนะ1เสมอ1ครับคือโคตรแย่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วลากยาวเป็นต้นมาเนี่ยวูฟแฮมตันเองก็ฟอร์มไม่ดีมาอยู่แล้วนะคือผมพูดตรงๆเลยนะฤดูกาลนี้ดีไม่ดีจะตกชั้นเอาถ้าไอ้พวกทีมท้ายตารางเนี่ยมันดิ้นรนกันได้นะครับเกมในบ้าน2นัดหลังสุดก็แพ้รวดอีกด้วยต่อเลสเตอร์ซิตี้และไบรตันขณะที่ลีดส์เองเนี่ยเกมเยือนอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับพูดตรงๆนะผลงานอาจจะแย่ๆแต่ว่าล่าสุดพวกเขาเนี่ยบุกไปชนะลีดส์มา2-1นะไม่รู้แหละจะด้วยฝีมือหรือจะฟลุกอะไรก็ตามครับแต่คือก็ประมาทไม่ได้เช่นกันโดยปีนี้ในลีกเจอกันไปแล้วนัดหนึ่งนะครับที่บ้านของลีดไอร์แลนด์โรดลีดเอาชนะไปได้2-1เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมส่วนฤดูกาลก่อนเจอกัน2นัดก็เป็นลีดที่ทำได้ดีกว่าอยู่ครับเกมเยือนพวกเขาบุกไปเอาชนะ3-2ส่วนเกมที่ไอร์แลนด์โรดเนี่ยเสมอกันไป1-1ขณะที่สภาพความพร้อมครับวูลแฮมตันเนี่ยตัวหลักๆหลายตัวยังคงเจ็บอยู่ครับรวมไปถึงตัวหลักที่ ขาดไปแล้วมันขาดใจนะอย่างราอูกิมิเนสอย่างเงี้ยนะฮะรวมไปถึงทางด้านของเปโดรเนโตมาติอุสนูนเยสนะครับชิควินโยพวกนี้ยังเจ็บอยู่ทั้งสิ้นลีดยูไนเต็ดก็มีตัวเจ็บครับแต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่อย่างสจวตดาลัสที่ขาหักอันนี้ปิดเทอมยาวอยู่แล้วอดัมฟอร์ชอครับยังเจ็บข้อเท้านะฮะหลุยส์ซินิสเตราก็มีปัญหาการบาดเจ็บที่เท้าด้วยซึ่งแน่นอนฮะทั้ง2ทีมก็จะลงแข่งกันโดยใช้ชุดผสมผสานนะครับระหว่างผู้เล่นตัวหลักบางตัวผู้เล่นตัวสำรองอะไรแบบนี้เพื่อเป็นการพักทีมไปด้วยนะครับ ทางฝั่งของวูฟแฮมป์ตันเองเนี่ยช่วงหลังฟอร์มมันไม่ดีเอาซะเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านตัวเองผมว่าน่าจะต้องเอาหน่อยแหละแล้วก็ลีดยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทีมที่แกร่งอะไรนะครับในการเล่นเกมเยือนคือเกมเยือนถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยผมพูดตรงๆเสียประตูง่ายมากๆโดนยิงที2ลูก3ลูกอ่ะถ้าเกิดสมมตินัดแต่พวกเขาไม่ชนะนะฮะวูฟแฮมป์ตันเองเนี่ยเล่นในบ้านน่าจะต้องมีการกระตุ้นลูกทีมสักหน่อยครับอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้นัดนี้มันจะไม่ได้มีผลต่ออันดับตารางในพรีเมียร์ลีกก็ตามแต่ว่าการที่ถ้าพวกเขาเกิดชนะได้เนี่ยบางทีโมเมนตัมของทีมมันอาจจะกลับมาอีกครั้งนึงนะครับวันนี้วูฟแฮมป์ตันเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะผมว่าวูฟแฮมป์ตันมีโอกาสชนะได้ครับผมลีดยูไนเต็ดเกมเยือนไม่ดีวันนี้วูฟน่าจะคืนฟอร์มได้ครับในฟุตบอลถ้วยแล้วก็เฉือนชนะไปได้แบบเฉียดฉิวนะคู่นี้ให้อยู่ต่อวูฟแฮมป์ตันเจ้าบ้านราคาปอปอครับ ถัดมาเราไปกันที่แอนฟิลด์ครับผมลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้ครับคู่นี้เตะเวลาตี 3ตรงโดยฟอร์มช่วงหลังลิเวอร์พูลนี่แหมจะว่าดีก็ดีนะแต่คือบางทีก็สะดุดอะไรที่แบบแปลกๆเหมือนกันครับคือ2นัดหลังสุดชนะรวดนะคือชนะทีมใหญ่อย่างนาโปลีใน UCL แล้วก็บุกไปชนะสเปอร์ได้เฉยเลย2-1ย้อนกลับไปอีก3นัดครับผมแพ้ลีดคาบ้าน 1-2 เนี้ยบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมบ๊วย0-1แบบเนี้ยแต่พอเจอทีมไม่ใหญ่ครับพวกเขาเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้มันทำให้ผมนึกถึงลิเวอร์พูลยุคในอดีตการที่ยังไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะชอบชนะทีมใหญ่ แล้วมาแจกแต้มให้กับทีมเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยนะ มันไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้เองเนี่ยก็ขนาดเล่นอยู่ลีกรองนะแต่ว่าผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะเสมอไปซะ3แล้วก็แพ้ไป1ส่วนใหญ่หนักไปทั้งเสมอนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้ฤดูกาลนี้ดูแล้วอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พูดตรงๆเลยนะครับผมเล่นอยู่ในลีกวันห่างกันถึง2ดิวิชั่นเลยทีเดียวและดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติก็ยากครับเพราะมีคะแนนห่างจากทีมอันดับ2อย่างอิปสวิชเนี่ยถึง10คะแนนเลยทีเดียวถึงแม้ว่าพวกเขาจะบุกมาเยือนในสภาพทีมที่สมบูรณ์ก็ตามแต่ครับและรับรองได้ว่าใส่ชุดใหญ่แน่นอนขณะที่ลิเวอร์พูลตัวเจ็บก็ยังมีอย่างลุยดีแอส ดิเอโกโชตา นาบีเกอิต้า โจเอลมาติสนะฮะรวมไปถึงอาร์เธอร์แต่ว่าตัวสำรองที่มีอยู่รวมถึงตัวจริงตัวหลักที่มีอยู่เนี่ยณตอนนี้เนี่ยบอกตรงครับก็ยังเหนือกว่าดาร์บี้เคาน์ตี้หลายขุมเลยทีเดียวแถมเล่นในแอนฟิลด์ด้วยครับผมก็ยิ่งเป็นต่อหนักเข้าไปใหญ่ดูแล้วเจอร์เก้นคล็อปคงไม่ปล่อยให้โมเมนตัมของทีมเสียไปครับคงไม่ต้องถึงขั้นขนาดแบบมาสะดุดเสมอหรือว่า ชนะเฉือนๆนะสไตล์คล็อปถ้ายิงได้คงยิงครับเอาให้เต็มที่นะอย่างน้อยเนี่ยเรียกกำลังจิตกำลังใจกลับมาหน่อยครับเลทอาจจะต่อแพ้นิดนึงนะลิเวอร์พูลต่อ2ลูกแต่ผมบอกอยู่เสมอว่าของดีคือของแพงของแพงคือของดีเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับอยู่ต่อลิเวอร์พูลราคา2ลูกเชื่อว่ายิงถึงครับอย่างน้อย2ลูกยิงได้แหละมันลุ้นลูกที่3ไปพร้อมๆกันคืนนี้ตอนตี 3ตรงนะครับและคู่สุดท้ายเปลี่ยนบรรยากาศไปที่สเปนกันบ้างครับมายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะฮะที่ช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะครับทางฝั่งของมายอร์กา13 นัดชนะ4เสมอ4แพ้5ยิง12เสีย13มี16คะแนนครับรั้งอยู่อันดับที่12ของตารางนะฮะโดยจุดเด่นฤดูกาลนี้ของทางด้านเรอัลมายอร์กาคือเกมเยือนนะเกมเยือนถือว่าผลงานใช้ได้เลยส่วนเกมเหย้านี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่หนักไปทางแย่ซะด้วยซ้ำครับในบ้านนี่เพิ่งจะชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองขณะที่แอตมาดริดครับตอนนี้13นัดชนะ7เสมอ3แพ้3ยิง21เสีย13มี24คะแนนครับอยู่อันดับที่3นะแต่ว่าแต้มก็พอๆกับทีมอันดับ4อันดับ5อันดับ6เลยครับคะแนนไม่ห่างกันเลยจี้ๆมาติดๆเลยแต้มเท่าเบติสทีมอันดับ4ด้วยซ้ำไปนะครับแอตมาดริดฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดบอดเนี่ยกลายเป็นการเล่นเกมในบ้านนะคือเกมในบ้านเล่นไม่ดีเลยครับแต่เกมเยือนเนี่ยกลายเป็นโอ้เล่นใช้ได้เลยทีเดียวนะโดยวันนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับก็ดูแล้วน่าจะจัดชุดใหญ่ลงกันแหละไปดู line up สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะมายอร์ก้าครับของฮาวิอากิเร่ฮะ 5-3-2 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเปรดักรัชโควิดกองหลัง 5 ตัวนะฮะประกอบไปด้วย 3 ปราการตรงกลางครับโกเปเต้อันโตนิโอไรโลแล้วก็มาตินวอลเจนครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นโจวานนี่กอนซาเลสฝั่งซ้ายเป็นจาอุเม่คอสตาแผงกลาง 3 ตัวเป็นอันโตนิโอซานเชสอินิโกรุยส์เดกาลาเรตาแล้วก็อิดริซูบาบ้าส่วนคู่หน้าจะเป็นลีคังอินกับเวดัตมูริกี้ขณะที่แอตมาดริดทีมเยือนของดีเอโกซิมิโอเน่ครับวันนี้ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นยานโอบลักเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นฟิลิปเป้กับสเตฟานซาวิชแบ็คขวาเป็นนาเวเอลโมลิน่าแบ็คซ้ายเป็นอิสนามันดาวาแผงกลาง 4 ตัวครับขวาสุดจะเป็นมาร์กอสยอเรนเต้ซ้ายสุดเป็นยานิคคาราสโกตรงกลางเป็นจอฟฟี่คอนด็อกเบียกับโรดิโกเดอพอลส่วนคู่หน้าจะเป็นอัลโตกริสมันกับอาวาโรโมราตาและอย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าแอตมาดริดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีครับ4นัดหลังสุดพวกเขาไร้ชัยชนะจากการเสมอ2และแพ้2นัดล่าสุดก็เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอเอสปันยอลไป1-1ครับคือตอนนี้มีปัญหามากๆเลยในส่วนของเกมรุกนะฮะแล้วก็เอาตรงๆเกมรับก็ถือว่ามีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเขาเนี่ยเสียประตูมาตลอดนะครับในช่วง6นัดหลังสุดนะในทุกรายการเสียประตูทุกนัดเลยขณะที่มายอร์กาช่วงหลังถือว่าดีขึ้นนะครับ3นัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายครับชนะ2เสมอ1แต่เกมในบ้านพวกเขาไม่ดีแต่ผมต้องย้ำก่อนนะครับผมเล่นเกมเยือนดีฤดูกาลนี้แต่เกมในบ้านไม่ดีฮะ3นัดหลังสุดในบ้านตัวเองพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับผมจากผลงานแพ้2เสมอ1แถมยิงได้เพียงแค่1ประตูเท่านั้นเองขณะที่แอตมาดริดครับเกมเยือนก็ ก็ปลาร้าเหมือนกันนะ2นัดหลังสุดแพ้รวดนะฮะต่อกาดีนแล้วก็ FC ปอร์โตใน UCL อีกด้วยวันนี้บอกตรงครับดูยากจริงๆว่าใครจะมาครับแต่ว่าฟอร์มแอตมาดริดตอนนี้ผมบอกตรงมันไว้ใจไม่ค่อยได้แล้วก็ผู้เล่นหลายคนเนี่ยติดทีมชาติด้วยนะครับดูแล้วอาจจะเริ่มถนอมเนื้อถนอมตัวกันแล้วล่ะอีกประมาณแค่อาทิตย์กว่าๆเนี่ยบอลโลกก็จะเริ่มเตะกันแล้วผมว่ามายอร์ก้าเล่นในบ้านครับพวกเขายังมีความมุ่งมั่นมากกว่าแอตมาดริดนะฮะนาทีนี้แอตมาดริดอาจจะต้องแบบว่ายอมไปก่อนครับรอให้พักเบรกทีมชาติไปแล้วกลับมา set zero กันใหม่ในช่วงหลังฟุตบอลโลกนะ ผมว่ามายอร์ก้าดูแล้ววันนี้น่าจะสู้ได้ครับอัตราต่อรองแอตมาดริดเปิดมาต่อปปครับผมว่ามีโอกาสจบเสมอสูงไม่น้อยเลยทีเดียวขอเชียร์เจ้าบ้านมายอร์ก้าดีกว่าครับลุ้นเสมอครับดีไม่ดีอาจจะชนะและกินเต็มได้เช่นกันครับ ช่วงท้ายคลิปเรามาสรุปทัศนะของผมสักหน่อยนะฮะวันนี้ก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าฟุตบอลถ้วยลีกครับของอังกฤษเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยชัวร์เยอะหน่อยนะยังไงเนี่ยรอใกล้ๆบอลเตะเดี๋ยวค่อยทักมาหาผมในไลน์แอดอีกทีแล้วกันนะคู่แรกนะครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ผมให้อยู่รองเชลซีราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ที่2ครับผมให้อยู่ต่ออาร์เซนอลเจ้าบ้านครับราคาครึ่งควบลูกคู่ที่3ให้อยู่ต่อสเปอร์ครับทีมเยือนราคาครึ่งลูกคู่ที่4ให้อยู่ต่อนิวคาสเซิลราคาครึ่งควบลูกคู่ที่5อยู่ต่อวูลแฮมตันครับราคาปปคู่ที่6อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคา2ลูกและคู่สุดท้ายครับอยู่รองมายอร์ก้าเจ้าบ้านราคาปปนะครับใครสนใจตัวไหนใครชื่นชอบตัวไหนก็เลือกจิ้มเลือกเชียร์กันได้ตามสบายเลยนะครับย้ำนะวันนี้บอลถ้วยลีกครับมันไม่ค่อยชัวร์นะฮะยังไงเบาๆกันสักหน่อยเก็บแรงไว้วันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะแล้วก็เบรกยาวๆรอเจออีกทีบอลโลกเลยละกันนะครับใครอยากได้ที่เด็ดดีๆ VIP อย่าลืมแอดมาได้ที่ LINE @bomb88 นะครับของดียังมีเพียบครับ